สิถามเพิ่นให้คักสิไปขอคักให้บ่ถืกแต่ละเสาหัวผู้เรือว่าบ่ถืกแต่ผู้บ่ซื้อพุ่นน่ะ
โอ้
บ่ถืกแต่ปู่บ่เชื่อบ่ซื้อ
จะเอาเน้นๆเลยใช่ไหมครับ
เนาะ
แม่นครับ
ปู่
เอามันคัก
แม่นอยู่อยากได้แขนๆคือเก่าอั่น
เออ
ๆเอามัน
สามตัวสองตัว
ครับมันจังๆแข็งที่ยังมกหม่ำที่เพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> แข็งนี่ที่มกหม่ำรถมา
ให้ปู่ไปพิจารณาเบิ่งก่อน
เออแสดงว่า รอบนี้ปู่มั่นใจเป็นพิเศษเลยนะปู่เนาะ
ครับพอได้ครับพอได้อยู่ดอก
โอ
ครับเดี๋ยวนี้
้
สิไปขอเพิ่นคักๆเอามันแข็งๆโลดนะ
ครับ
อืม
ครับมันเอามาแข็งซองงอโลด
อืม
จังๆตัว
เอาให้สะเทือนเลยนะปู่เนาะ
แม่นครับเอามันระบบบ่ถึงแต่ผู้บ่ซื้อคือจังว่าล่ะ
<laughs>
<laughs> ผู้จันอยู่ไสน้อซั่นเพิ่นว่า
นั่นปู่จันทร์อยู่ไสน้
อืม
ห้อยก็อยู่นี่แหล้วไสคือบ่เห็นน่ะว่าเจ้าสิเห็นได้เขาเสียงไว้คักว่า
อ
เออ
อืม
เฮ้ยคันว่าเสียงไสมาเบิ่งแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลยพาเพิ่นเข้ามาเบิ่งเข้ามาแล้วเพิ่นมาฮอดนั่งคุกเข่าลงแล้วเพิ่นกราบมามยกขันห้าขึ้นเข้าทรงบุ๊บๆๆแหม
ฝันใช่ไหมครับ
อ้อ
แม่นครับ
ฝันเห็นร่างทรง
แม่นครับเพิ่นว่าผัดว่าอั่นศูนย์สี่แปดที่แรกเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ผมก็เถียงเขาเจ้าแหล้วโอ๊ยมันบ่มีดอกศูนย์เพราะว่า
อืม
ศูนย์บ่มาเฮ็ดจั่งใดก็บ่มาห้าพุ่นสิมาจั่งว่าอยู่เด้ในฝันน่ะ
เออค่ะ
อืม
บัดนี้มีผู้หนึ่งเพิ่นน่ะนั่งเย็บขันอยู่ก่อนแล้วว่าซั่นไปใส่
อืม
ครับ
ชุดเขียวดอกชุดเขียวเบิดโตเลยนั่งเย็บบายศรีอยู่น่ะ
อ้าวชุดเขียว
เพิ่นละว่าโอ๊ย อย่าไปหาเถียงกันยากว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นละเว้าขึ้นมาเก้าสองศูนย์ว่าซั่นเพิ่นว่าคันบ่นั้นก็ศูนย์สองเก้าว่าซั่นเพิ่นว่า
อ
อื
ื
บ่ต้องไป
ม
ม
เถียงกันยากหากับศูนย์แนวอื่นบ่ต้องไปเถียงดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมๆๆเก้าสองศูนย์หกสองศูนย์
ครับเพิ่นบอกมาลักษณะนั้น
ถูกปานนั้นตั่วปู่
ครับก็เถียงเถียงเถียงกับตาปะขาวเพิ่นเดะเถียงกันโอ๊ยบ่แม่นดอกต้องหาศูนย์บ่มาดอกเพราะว่าได้เถียงกันกับเพิ่น
อืม
<laughs>
ผู้เพิ่นนั่งเย็บบายศรีเพิ่นละคัดลากขึ้นมาห้วยบ่ต้องเถียงกันยากดอกเพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าออกมาคันแม่นบ่ไปจับเอานำอีตาผ้าขาวเพิ่นหั้นเอาแต่นำผู้ใส่เพิ่นใส่ชุดเขียวหั้นก็แฮ่งสิน้อยหางลงไปอีก
จ้ะ อืมโอ
ครับ
ครับเป็นจั่งซั้น
้ เป็นภูมิอยู่อั่นดอนกำบ่จ้า
ฮ้ายมื้อนั้นแม่น
หรือหรือมาแต่ไส
มื้อนั้นแม่นเมื่อยแม่ครับบ่ได้ลงไปครับมื้อนั้นเมื่อยหลายนอนอยู่นี่ล่ะอยู่ห้องพระนี่ล่ะ
โอ้ย บ่แม่นภูมิอยู่นี่ติซั้นปู่
พาอั่นเขาเจ้าอั่นมาเขาย่างเข้ามาหน้าประตูแล้วก็มาฮอดปั๊บก็เข้าทรงแล้วเนาะผู้หนึ่งนั่งเย็บขันอยู่แก่กวางนี้
อืม
นั่น
นั่งเย็บอยู่น่ะเย็บเย็บเย็บเพิ่นนี่ก็อั่นมาอะมาปู่มาแล้วปู่มาแล้วเพิ่นว่า
ครับ
อืมๆ
มาแล้วก็เอาจื่อเอาเด้อจื่อเด้อว่าซั่นบัดว่าศูนย์แปดสี่เพิ่นว่า
ศูนย์แปดสี่
ครับที่แรกผมละ
งวดนี้สิบ่มาอีกบ่ปู่
จั่งว่าเด้อครับได้เถียงกับ
นำบ่นำบ่ศูนย์แปดสี่
ฮ้วยคันถามผมก็เอาไปเอาไปเสี่ยงฝันลองเบิ่งก่อนขั้นแรก
เนาะศูนย์แปดสี่นำไว้แน่เนาะ
ครับ ครับ
ย้านคืนมาอีก
ครับเพราะว่าได้ได้เถียงกับเพิ่นคักเติบอยู่เดะ
จ้ะ
ครับเป็นจั่งซั้น
อืม
ให้เป็นโตเลยศูนย์แปดสี่
เว้าเว้าออกมาแล้วมีแต่เพิ่นว่าปู่มาแล้วปู่มาแล้วเพิ่นก็เว้าออกมาเลยจื่อเอาเด้อว่าซั้นว่า
ครับ
จ้ะ
จื่อเอาเด้อว่าซั้นก็ว่านั่นแบบว่าพอแต่ผมว่าเพิ่นบ่มาผมก็เถียงเนาะโอ๊ยศูนย์บ่มาดอกซั้นดอกศูนย์บ่มีมีแต่ห้าล่ะสิมาจักสิอยู่หลักใดว่าซั้นว่า
อืม อืม อา
เออ
<laughs> เถียงกับเถียงกับเพิ่นเฉยเดะ
เถียงกับเพิ่นเฉย
อืม
ครับผู้เพิ่นยังนั่งเย็บบายศรีแก่นี่เพิ่นละว่าโอ๊ยเถียงกันยากอิหยังน้อว่าซั้น ศูนย์สองเก้าเก้าสองศูนย์เพิ่นว่าซื้อกลับไปกลับมามันก็ถูกตั่วซั้นเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยพันผู้ตาปะขาวเพิ่นก็บ่ปากผมก็บ่ปากคือกันแหละมันแม่นบ่หรือจั่งใดซั้นเดะ
โอ้
ทันโดนเพิ่นเลยว่าโอ้เมียหนีจากดอกซั้นเพิ่นว่าก็ย่างเมียซื่อซื่อนี่แหมโอ้เตะหัวอีหลีในฝันก็ดาย
เก้าสองศูนย์เป็นหกสองศูนย์มันก็ถือหกสองสองหกคันแม่นตัดสองตัว
แม่นครับ ครับ
งวดนี้เด้อปู่ฝันบ่
บ่ทันได้ฝันครับมื้อนี้ มันมีพัตว่าจั่งใดมีแต่ว่าสิอยากให้นำ
อืม
คันแม่นนั่นก็อยากให้นำของ อั่นตาปะขาวที่เลามาบอก
นำ จ้าบัดนี้
ครับเพราะว่าเลาว่าปู่มาแล้วปู่มาแล้วเดะ
เอาเอาห้าแปดสี่นำบ่
ปู่ได้
ก็เอาไว้ก็ดี ใส่ห้าแปดสี่
ตัวใดก็ปู่
ศูนย์แปดสี่หมู่นี้แหละ
ห้าแปดสี่ เออเพราะว่าปู่เถียงว่า
ศูนย์บ่มีเพิ่นว่าครับ
ศูนย์บ่มี ห้าสิมาเนาะเอาศูนย์ออกเอาห้าใส่
แม่นครับ แม่นครับ อันนี้ก็คือให้เป็นพี่น้องเราหรือว่า
อืม
เอฟ ซี ไปเสี่ยงเบิ่งว่าถ้าไปคันเสี่ยงดีก็จั่งตาม
ค่ะ
อ่า ฝันบ่ดีก็บ่ตามบ่ห่ามันแหล้วตั่ว
เอฟ ซี บอกคิดฮอดปู่คักเลยครับผมเนี่ย
ครับ
ปู่ลง
ป้าพักก็บอกโอ้ยคิดถึงปู่เนาะว่าป้าเนาะ
ไปไปเก็บซุมื้อพู้นล่ะครับ
ไปสู่มื้อ
มื้อใดที่เมื่อยอีหลีจั่งสิบ่ได้ไป
อืม
ครับยามมื้อใดเมื่อยคักคักขึ้นมาแล้วนอนเบิดมื้อเบิดวันคือกัน บ่รับสายผู้ใด ไผโทรมาก็ช่างว่าซั่นไปคันได้เมื่อยแล้ว
อืมอืม ค่ะ
อืม
คันได้ขึ้นมาแล้วฮ้วย ฮอดพี้ก็สี่ห้าหกโมงแลง ลางเที่ยก็โมงหนึ่งก็ยาวนอนจนควงมื้อพู้นแหล้วห่าลางเที่ย
ครับ
มันเมื่อยเดะครับ เมื่อยหลาย
เอฟ ซี ถามว่าอยู่ดีมีแฮงบ่ปู่ว่าซั่นบ่เห็นโดนว่าซั่น
ก็อยู่ดี ก็อยู่ดีมีแรงอยู่ครับ แต่ก็บ่ปานใด บัดยามมันเมื่อยมา
เมื่อยคือเก่า
<laughs> ครับ
บัดนี้ เอฟ ซี ก็มาเบิ่งดวงคือเก่า
ก็หลายหลายคนล่ะครับผม เฮ็ดเวียกก็หลายอย่าง
มาอั่นเฮ็ดอิหยังเกาะถอดกรรมบ่อิหยังเกาะที่ปู่เฮ็ด
โอ้ ซุแนว ซุแนวอย่างล่ะครับแนวใดพอเฮ็ดได้
อ่ะ อ่ะปู่เว้าเว้ามาเบิ่งดูบาดเบิกทรัพย์ก็ลืมละเฮ็ดหยังเกาะคะแน่ที่ที่ลงไป
ครับก็ซุอย่างล่ะ คันแนวใดคันว่าเป็นตาเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดให้ อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็ว่าบ่ได้เท่านั้นครับ
อืม
เป็นลักษณะนั้น
อืม
เว้าพื้นว่าก็ได้
ต้องมาเบิ่งดวงก่อนบ่
ครับ ต้องเช็กต้องไล่เบิ่งก่อน
ฝันแม่นอยู่เดะล่ะปู่บ่แม่นภูมิอยู่นี่บ่ปู่มา
คือ
คันถามผมก็สิแม่นอยู่นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นใส่ชุดเขียวเบิดชุดเดะคือกัน
มื้อนั้นก็บ่ได้ลงไปดอนกำซ้ำเนาะ
บ่ครับ มื้อนั้นนอนอยู่นี่แหละเนี่ย
อืม
นอนอยู่นี่ล่ะมื้อนั้น เมื่อยหลาย ที่แรกคิดว่าสิลงไปแล้วเตรียมของเรียบร้อยเบิดแล้ว มันเป็นแบบ เป็นหายใจบ่ บ่ทั่วท้องแหม
อืม
อ่า เป็นหายใจ พอหายใจยาวยาวแบบดึงเข้าคักคักจั่งสิติดแหม คันหายใจ หายใจบ่ติดมื้อนั้นเมื่อยหลาย
อืม
อืมเพิ่นบ่ให้ลงไปเพิ่นสิบอกเลข
ไหว ครับบ่ไหวดอกเด้อว่าซั้นดอก บือไปก่อนบ่ได้ก็ช่างแต่เป็นสวดดวงจักสิแม่นเอาคืนบ่เอาคืนล่ะ บือไปก่อนวะ
<chuckles>
เซ็นไว้ก่อนมื้อนี้วะ เฮ็ดเลขยาวแหล้วบาดนี้
อืม
ครับ ฮ้วย นอนอยู่คืนหนึ่งมื้อหนึ่งพู้นแหล้ว
อืม
โอ้
มันเมื่อยหลาย
โอ้โธ่
คือจั่งมื้อวานนี้ก็ลุกบ่ได้เลยครับ เมื่อย
อ้อเป็นจั่งใดปู่อั่นเป็นนำโรคเราป่วยนี่บ่หรือจั่งใด
ก็หลายหลายอย่างล่ะครับ นำบ่ได้นอนนำ แล้วก็เป็นนำโรคเรานำ
อืม
มันคือจากเมื่อยมันก็เมื่อยขึ้นมาซื่อซื่อโดยบ่บ่ส่งซิกเดะ
จ้ะ คนมา อั่น เฮ็ดถอดกรรมหรือว่าถอดของหรือว่าเสริมดวงนี่หลายบ่จ้า
หลายครับ เสริมดวงแรงหลาย
ก็เลยบ่ค่อยได้พักนำอันนั้นนำแหน่
ครับ ครับ เป็นลักษณะ
ลงไปในป่าดอนกำพู้นบ่คะ
แม่นครับ แต่ช่วงว่างหั้นนี่มันผัดร้อนผัดหนาวเดะ แฮ่งเป็นตาอยู่ แฮ่งอยู่ยากนะครับ
อืมเออร้อนร้อนแม่นแม่นอากาศร้อนเนาะ
เบิดหนึ่งร้อน ครับ เบิดหนึ่งร้อนเบิดหนึ่งหนาว แม่นคักยามมื้อคืนเด้อ
บ่แม่นสิช็อก อืม
ส่งนางลงไปเจ็กแรกนี่จากทุ่มหนึ่งนี่ไปหาสามสี่ทุ่มนี่ร้อนบ่คีบสิอยู่
อืม
เริ่มจากห้า ห้าทุ่มหกทุ่มเริ่มสิไคแด่ บัดนี้ตีสามตีสี่ตีห้า
อืม
โอ๊ย หนาวจนได้สั่นวักๆๆพู้นแหล้ว
โอ้ หนาวอะเนาะปู่
ครับ คืนเดียวสามฤดูเนาะ ใครฝนมี มันมื้อ
เออมื้อนี้ฝนตกนี่
เออมื้อนี้นี่ซ้ำยังว่าสามฤดูครบเลยมื้อนี้
เออ ครบเลย
อืม
<laughs> ครบเลย ทั้งร้อนทั้ง อั่นหนาวทั้งฝนครบเลยมื้อนี้
ค่ะ แม่น
เป็นจั่งซั้นครับ แต่ก็หน้าแล้งมันก็ดีขึ้นมาอย่างหนึ่งยุงบ่หลาย
ครับ
คันหน้าฝนนี่ โอ้ย อย่าให้พลาด
อืม
พิลึกพิลั่นยุงก็ดาย ทั้งยุงทั้งมดคันหน้าฝน
บัดนี้ย่าพงไพรนี่มาหาปู่บ่เวลาลงไปนั่งสมาธิ
โอ๊ยผมล่ะซังเลาหลายว่าเลา
อ้าว <chuckles> ฮะ
เลาอยู่ดีหลาย
เลาอยู่ดี
เออ
เรามีด
เลามิตรหลาย เลาอยู่ดีมีแรงหลาย
หลังจากได้บ้านใหม่นะครับปู่
แม่นครับ เอิ้นใส่เลาก็หนีเดะนี่น่ะ
โอ
พ่อเพิ่นว่าอย่าฟ้าวให้
้
เอาพอก่อนจั่งค่อยให้เพิ่นเนาะ
ครับ เห็นแสงเลามาแล้วนี่วับวับวับมานี่
อืม
เราเอิ้นใส่นี่ลิบพู้นล่ะไป ดับปั๊บโลดเดะไฟเลา
โอ
อืม
ผู้เที่ยบ่ดับมันสิค่อยมา
้
มาเรื่อยเรื่อย คันมันดับก็ย่างมาหาเราว่าซั้นไป
ครับ
อันนี้ดับแล้วเสียเลย
อ้าว เพิ่นมาเป็นดวงไฟอย่างเดียว
คันเราเหลียวเบิ่งไกลไกลสิเป็นดวงไฟล่ะครับ คันมาเขา
ดวงใหญ่บ่ปู่
สิเท่ากำปั้นเรานี่ล่ะ
โอ
ครั้บ แต่ว่ามันหั้นบ่แจ้งเดะ สิอย่าอย่าว่าแจ้งคือหม้อแบตมันบ่แม่นนะ
คัน
มันบ่แจ้งคือหม้อแบตปานนั้นเดะ มันเป็นสีออกส้มส้มแดงแดงนะครับ แดงน้อยน้อยแล้วแกมส้มอะ ส้มน่ะสิหลาย
หือ
อืม
อือ ครับมันก็
อะไรครับ แมว
ลอยบ่สูงดอก
แมว
บัดเพิ่นหาอยู่หากินก็สิส่ำเราย่างนี่ล่ะ อยู่หว่างดังหว่างตาเรานี่แสงก็สิประมาณนี้ล่ะ
อืม โอ
อืม แต่ว่าแน้มเบิ่งไกลไกล แต่ว่าเท่ากำปั้น
ครับ เท่ากำปั้นนี่ล่ะสิเป็นอุ่มซุ่มว่าทั่วไป
อืม
สิบ่เป็นแสงบ่เป็นเลา บ่เป็นบ่เป็น
อา
บ่เป็นจ้าเอาจั่งซี้นะ
อืม
ครับ
มันสิเป็นแสงเราเหลียวเห็นแสงแต่เป็นแสงบ่ บ่ บ่จ้า
ค่ะ
บ่ บ่แจ้งน่ะแหมครับ
บ่แจ้ง
ครับผม
ครับแสงบ่
บ่อั่น
บ่ บ่ บ่แจ้ง บ่ บ่แยงไปทางอื่นน่ะแหม
โอ
เป็นแสงบ่ใสว่าทั่วไป
้
ค่ะ
ครับ
แสงแนวอันนี้ เป็นแสงอุ่มซุ่มอยู่ซั้นล่ะ เป็นลักษณะนั้น สิบ่แม่นแสงแจ้งคือจั่งเราไต้หม้อแบตไต้เทียนนี่บ่ บ่ บ่แจ้งจั่งซั้น
อืม
แต่ไต้เทียนนี่ยังแจ้งกว่าไฟเลา ครับ เป็นจั่งซั้น เราเหลียวเห็นไฟเลาสิเป็นอุ่มซุ่มอยู่ซั้นล่ะ เป็นสี
อืม
เอาง่ายง่ายคือจั่งแม่นเปรียบให้เทียบก็คือจั่งหม้อแบตน้ำสมัยแต่ก่อนน่ะแหม
ครับ ๆ
ครับ ตอนมันกำลังสิเบิดแบตนั่นน่ะ
อืม
สิส่ำกันนั่นล่ะ พอ พอฮีนฮีนว่าทั่วไปภาษาบ้านเรานี่ล่ะอีสานเนี่ย
โอ้
ค่ะ
พอฮีนฮีนนี่แหละว่าทั่วไปมันสิเป็นแบบนั้น คือจั่งหม้อแบตเราสิเบิดแบตนี่ล่ะ
ครับ
สิเป็นแสงส้มส้มอุ่มซุ่มจั่งซั้นล่ะ บัดยามเลาสิส่องเบิ่งคนเลาสิพู้นแหล้ว ต้นไม้ต้นใดก็สิไปลี้นำต้นไม้ส่องหน้าส่องหลังพู้นแหล้วให้เพิ่นสงสัย
อา
อืม
เป็นจั่งซั้นครับ
ยืนไม่ไม่เจอเลย
ออก ออกจาก แต่พู้นล่ะ แต่เพิ่นได้เรือนก็แม่นเห็นแสงเลาก็หนี เอิ้นใส่ก็ลิบ
อ๋อ
ลิบโลดแหล้ว คุเที่ยนี่มันเอิ้นใส่ปั๊บไฟเลาก็สิดับ
ค่ะ
ครับ
ดับเลาก็สิย่างมาเป็นโตคงโยงคงโยงมาโลด
อืม
แต่ช่วงหลังหลังนี่ดับปั๊บเสีย
อืม
<laughs> ดับปั๊บ
<laughs>
อืม
เสีย
อืม
เอฟ ซี ขอเบอร์โทรปู่เพื่ออยากเบิ่งดวงว่าซั้นเบอร์ใดเกาะค่ะปู่
ครับ ศูนย์เก้าแปด ครับ
ครับผม
ศูนย์เก้าแปดจ้ะ
ครับ หกสองสี่
ครับ
หกสองสี่จ้ะ
ครับผม สองห้าศูนย์สาม
สองห้าศูนย์สาม
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็สนใจในเรื่องการดูดวงนะคะ
ครับ เว้าพื้นว่าอั่น
สามารถโทรหาปู่ได้เนาะค่ะ
ก็ได้หลายอย่างครับ ตัดกรรมแม่นแต่ไว
ตัดกรรมแบบใดปู่เว้า
ผู้ป่วยนั่นล่ะครับ มีอยู่สองอย่างในการตัดกรรม
ค่ะ
เซาเซาเลย
อืม
คนป่วย
ไป ไปไปเลยคือกัน
เอ้า
อ้าว
<laughs>
ตัดกรรมนี่หมายความว่า
<laughs> โอ๊ย
ตัดกรรมก็คือในคำว่ากรรมเรายัง
ตัด
ยังน้อยยังหลายล่ะครับ คันตัดเบิ่งแล้วกรรม
อืม
อ่า เบิดกรรม กรรมก็เบิดบุญก็เบิดก็แม่นห่า อาลาดศีลไป
อืม
อาลาดว่าทั่วไป คันตัดกรรมแล้วบุญยังยังอยู่หั้นก็
อือๆ
เออ ก็สิได้ไปต่อหั้นล่ะครับ เป็นจั่งซั้น
อืมคือแบบว่าคนป่วยแบบป่วยหลายจั่งซี้บ่จ้ะ
แต่ว่าคันได้ตัด ครับป่วยหลายแบบ อ่า เอาแบบเป็นแปลนนำภาษามนุษย์เว้ากันโลดว่าทั่วไป ป
อืม
่วยจนคร้านเบิ่งแล้วจั่งซี้นะ
อืม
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 มัน บ่แม่นว่าผมเว้าเล่นเว้าเว้าเว้าอีหลีเดะครับ
ช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้
เว้าจริงอีหลีเดะ
ครับ ๆ
ผู้ ผู้อยู่ก็ อ่า ทรมาน ผู้ ผู้เฝ้าก็เป็นกรรม เอ้อ ผู้ อั่น ป่วยก็เป็นกรรม ผู้เฝ้าก็ทรมานจั่งซั้นแหล้ว
อืม
คันมันได้กินว่านกินยาบ่ถูกก็มาตัดลองเบิ่งซั้นแหล้วครับ ตัดเบิ่ง
ตัดกรรมเหรอครับ
อืม
เขาเรียกว่าตัดกรรมเหรอครับ?
แม่นครับ ตัดกรรม คันมันเซาเซาโลดนะ คันมันบินก็บินโลด
อ
<coughs> บ่
อืม
ืม
โดน
แบบว่าล้มหมอนนอนเสื่อแบบไปไสบ่ได้ ช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้จั่งซี้บ่จ้ะ
แม่นครับ ผู้เซาก็มี ผู้ไปเลยก็หลาย
อืม